สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยวัน อาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูของวันเสาร์ที่ สิบสาม ก่อนเนาะว่าผลออกอะไรบ้างนะคะ สำหรับสามนอย นอยพิเศษ ออก ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า อ่า พี่น้องไม่มีนะคะ ไม่มีหนึ่งไม่มีศูนย์นะ เข้าเฉพาะวิ่งนะคะ เข้าเฉพาะเด่นแล้วก็วิ่งนะ ถ้าใครวิ่งใครรูดนะคะ เจ็ด นะ อันนี้ เจ็ดศูนย์ นะคะ ทีนี้น้อยปกติออก หนึ่งหนึ่งสองหกสี่ หนึ่งหนึ่งสองหกสี่ พี่น้องไม่ได้จับ หกสี่ ให้นะคะ พลาดไปได้ยังไงคะ หกสี่ จับ หกสาม หกแปด หกเก้า แต่ หกสี่ ไม่ได้จับ สี่ ก็อยู่นี่นะคะนี่ค่ะ หก อันนี้ก็เข้าวิ่งนะคะ เข้าวิ่งเข้ารูดเนาะ ใครที่รูด หกสี่ นะคะ อันนี้ เนาะ ทีนี้ก็นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออก ห้าสามเก้าเจ็ดสี่ ห้าสามเก้าเจ็ดสี่ อ่า สามเก้า อ่า นี่ เจ็ดสี่ ตรงๆนะคะ เน้นๆ แล้วก็ สามเก้า อยู่นี่นะคะ สามเก้า พี่น้องไม่ได้เน้นให้ มันก็เพิ่งจะออกไปตั้งหลาย ออกหลายรอบแล้วนะ สามเก้า เนี่ย มันก็มาอีกนะคะ พี่น้องก็เลยไม่ได้ไม่ได้เน้นสีให้นะ แต่ว่า ก็จับคู่กันไว้ให้อยู่นะคะ สามเก้า กับ เจ็ดสี่ อันนี้ก็ได้อ่าทั้งเจาะนะคะ บนล่างแล้วก็วิ่งด้วยเนาะ ใครที่วิ่งเจ็ดนะ วิ่งเจ็ด อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ สามนอยนะ แต่อันนี้เสียดายก็จับคู่ไม่ครบนะคะ บางทีก็อย่างที่บอกนะคะ คู่ไหนพี่น้องไม่ได้จับก็ลองจับเองได้ในในตารางนะคะ ในตาราง ในชุดเด่นตารางนะสำหรับนอยวันเสาร์นะคะ ฮานอยวันเสาร์ที่ผ่านมา ทีนี้ก็ มาดูนอยวันอ่าอ่ะสามตัวจับให้เก้าเก้าสาม อ่ะออกห้าสามเก้า สามหกเก้า ผิดแต้มไปนะคะ พี่น้องไม่มี พี่น้องไม่มีห้า นะ ทีนี้ก็มาดูนอยวันอาทิตย์นะคะ ฮานอยวันอาทิตย์ อ่าเด่นที่แปดแล้วก็ศูนย์นะ เด่นแปดกับเด่นศูนย์ นะคะ ชุดเด่นคู่นะคะ ชุดเด่นจับคู่ให้ก็จะมี เก้าหนึ่งสองสาม เก้าหนึ่งสองสาม นะคะ จับคู่ก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม อ่ะ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้า นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า สามหนึ่ง สามแปด สองเก้า แล้วก็ เก้าเก้า พี่น้องว่า เก้าเก้า อาจจะมานะ พี่น้องก็เลยจับคู่จับ เก้าเก้า ให้นะ ส่วนอันไหนที่พี่น้องยังไม่จับเอ่ย สองสาม ที่ไม่ได้จับนะคะ ถ้า สมาชิกคิดว่าเออมันน่าจะมาก็ลองจับดูได้นะคะสอง สามอะไรเอ่ยสาม เก้า สาม เก้าก็ไม่ได้จับนะคะจะมาอีกไหม <laughs> มันจะมาอีกไหมอันนี้พี่น้องก็ไม่ได้จับให้นะก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเออมันมันน่าจะมาอีกไหมนะสามกับเก้านะคะ ทีนี้สามตัวจับนะคะมีศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะสามตัวทีนี้ตัวเด่นนะตัวเน้น ตัวเน้น ก็จะมี อ่า แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง นะคะ อ่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง แล้วก็ ศูนย์ เก้า ฮะ เก้า เก้า นะคะสอง เก้า นะแล้วก็สาม หนึ่ง นะคะสำหรับตัวเน้นที่พี่น้องชอบนะชอบไม่เหมือนกันก็ลองเลือกดูได้นะคะะใครที่ชอบวิ่งชอบรูดก็แปดกับศูนย์นะคะ แปด ศูนย์ตัวเด่นนะแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งนะที่พี่น้องกลัวว่ามันจะมาหลอนค่ะกลัวว่ามันจะมานะก็คือ อ่า ศูนย์ ศูนย์ค่ะที่พี่น้องกลัวว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าศูนย์ ศูนย์ กลัวมันจะมาศูนย์ ศูนย์นะคะยังไงก็ พิจารณาดูนะคะศูนย์ ศูนย์ นะว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะมาแต่ อันนี้กันไว้นะคะเขียนกันไว้แล้วแต่นะคะแล้วแต่พิจารณาดูนะศูนย์ ศูนย์นะคะ พี่น้องดูดูแล้วมันสูตรที่มันออกมานะคะที่ที่ทำออกมานะคะการวิเคราะห์ออกมามันมีศูนย์ ศูนย์ด้วยนะแต่ว่าพี่น้องไม่ได้จับ ไม่ได้ไอ้นี่นะคะก็เลยอ่ะ กันไว้แล้วกันนะแล้วแต่สมาชิกและกันพิจารณาดูนะคะว่า ชอบหรือไม่ชอบนะคะศูนย์ ศูนย์นะ สำหรับนอยวันอาทิตย์ก็ตามนี้เลยนะคะชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะอันนี้จับคู่ให้เกือบหมดแล้วแต่น่าจะเหลือสาม เก้าพี่น้องคิดว่าคงไม่มาแล้วล่ะสอง สามที่ไม่ได้จับนะคะ แล้วก็สอง หนึ่งอ๋อมีสอง หนึ่ง สอง สาม สาม เก้านะที่พี่น้องไม่ได้จับ ก็สมาชิกลองคิดพิจารณาดูนะว่าเป็นไปได้ไหมที่มันจะมาก็ลองจับหมุนดูในนี้สามตัวก็เหมือนกันนะคะลองจับหมุนดูได้นะ อ่า วันอาทิตย์เนาะทีนี้วันจันทร์เราก็มารอลุ้นกัน กับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาก็มาอีกเนาะวันจันทร์นะคะใครที่ชอบลุ้นลาวก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้าล่างนะคะสองแปดแปดสองนะสองแปดนะคะงวดนี้ก็พี่น้องก็จะจัดให้ปังๆอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็ยินดีต้อนรับนะคะขอขอบพระคุณมากๆที่มาติดตามพี่น้องพาเฮงแล้วก็ทั้งสมาชิกเก่าด้วยนะคะทั้งที่กดไลค์ อ่าแล้วก็คอมทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ